ไม่ไม่ไม่เอางมึงต่อยเหรียญน้องกูบอก5วิน20เหรียญน้องกูมึงนะมึงนะมึงมึงนะมึงนะกูต่อยกูต่อยไม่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 น้องกูไอดาเสียงกระลอกไอเสี่ยงกระลอกมาต่อยกูได้ไหมอ๋อไดาเหรอเสี่ยงกระลอกมึเอาคนนี้มาตัวตายตัวจมตัวจมตัวตามนลุมาล

องตายสเยี่ยดาพีอ่ะมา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 ห้มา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 ้าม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 กมามาม51ามามามาาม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 าามาเอาดาเอาดามาามา ไอพี่วินเดียวพอวินเดียวพอวินเดียวพอเชื่อเราเราเรากินเต็มเราไปชาไม่อโนหไอเด็กที่จำไว้สัตว์ปฏิหารไม่ไหวกับปชาไม่ไอเด็กที่ลายังโง่ลยนี่ตามัินไไหมอะไรของมึงปฏิหารหน้มาิมด้กนหม่โอ้ควาย้ตดีรวมทุกทุกที่ได้ไปกูบอกแบเจ๊เชนี่เลอยาให้มาก็อยากจะ ตอนกูได้ออกไปลาบมันปีศาจได้ออกห้องสาสก็สุดไปเพ่นพัาดต้องรีบหาที่หลบซ่อนคี่มีอัสแท y ไปเฮิร์ดสปีกอินออฟมาเนม I don't want play กเกมเมอร์มันมคีบเคมีเพี่นมีพี่มีแก๊งของกูอยู่แล้วพออยู่ k ฟอยู่น้ำแข็งกูส o k แก๊ส No emotion in my head มึงยังดุมาถึงในบล็อกกูมันเสือเโฟลทำบางกลางวันกูพักผอนเลยลจากตอนช่วงค่ำกูจะอยู่กับเพื่อนกูได้ใครมาสั่งให้เลี้ยงข้าว

พกเาว่ากมยาดีอยู่ในบ้านเพือนกูพามาแต่นาิกาตอนนี้มันเป็นเวลาดีอ้นี้ไก็โหสิ่งี่อยากมีให้กูแบ่งให้มึงน้องข้ารยกราบตีนาชิกซิได้บ่เอา้เขาไากดีสวยส้า็กูไม่แหงเอากวมลูงพกูจกูดอนเล่น้องบัวมันพรมยิงถึงถไม่มีกระสุ เดี๋ยวตามมควที่ทำมึงได้เดินไปทางบุกเวน่าเดินไปไปชิดไหนพวกมไม่ได้สาได้ทิ้ทุกที่ที่ไปยไหมไปไหมสามสยี่นี่เน้นเชิงสามนึ่24ี่สวบยี่สิบยี่สิบสองแปด